เต
เอ๊
มาถึงแม่งก็พากูขึ้นเลย
ให้กำลังใจกูดิแม่หือดำอยู่สองคองคุณ
มาถึงแม่งให้กูขึ้นเลยโอ้
พักเรียนลงสนาม
ลูกเมตรเพื่อน เมตรแต่97 นี่มาถึงก็แตกเลย
มันคนหรือขี้กันวะ
อ้าวแตกคนละเซตงงเลย เปิดคลิปมาแม่งได้เลย
เย็ดเย็ดเอาจัดเย็ดจะถึงแรง
เอาว่ะ
ฮ่าฮ่า
ไอ้ที่ได้โหดจริง เฮ้ยเดี๋ยวละ
กูหาตีเย็ดกูหาตีเย็ดหน้าเบอร์6กูหาตีเย็ดหน้าเบอร์6
มาถึงก็ได้97เลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า97จะราคาเหมือนที่คลิปที่แล้วหรือเปล่านะน่าจะลดลงแหละน่าจะ 4-5 วันละ 3-4 วันละ คนตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับสำหรับวันเสาร์นะ คนก็มีเยอะ
ยิงกูหีแม่ง
มีเยอะ
ไอเบอร์สี่หน้าโง่
ไป
หีแม่งเลยไม่ร้อง
อุ้ย
หีแม่
อุ้ย โอ้ยไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลย
หีแม่งไอ้เหี้ยหีแม่งไม่รัก
ไม่น่ารักเลย
หีเน่า
โอ้ยไม่น่ารักเลยคลิปกูจะโดนแบนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าเลยช่วงนี้แม่งเปิดรายได้แล้วด้วยรายได้ของช่องนะครับ มันเข่งหน่อยนะเรื่องคำพูด
กูขอแฟนเยอะทุกวันอ่ะ
นั่น
มึงก็หื่นกามเกิน
ว่ากูโดนแน่ๆ100 ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะเฮ้ยใครยิงไม่รู้
วันนี้กูบอกเลยเหี้ยวันนี้
ใครยิงไม่รู้
ไม่ได้เว้ยเหี้ยฟอร์ดแม่งยกไว้ให้เลยอ่ะ
ครับอยากเล่นไซนะคลิปนี้จะมีไซให้เล่นด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นนะตอนท้ายๆนะ เฮ้ยมีคนมา ไม่ใช่ ไปไหมเพื่อน
เวียดนามมันขึ้นมาดิมึงทำควยอะไรเนี่ย
ขึ้นมาแล้วว่ะจังหวะนี้
ไงมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ตรงนี้เพื่อน
มึงรู้จักเอกราชภัฏ
ไอ้ฟอร์ดมันระเวง ฟอร์ดมันไม่กล้าเล่นเดียว ฟอร์ดกูขอลุมมึงทั้งเซิร์ฟได้ป่าว
สองตัว
ยิง
ถ้าเราอยู่ไหนไม่รู้แต่เราไม่ตายหรอก
แตกแม่มึงอ่ะ
เพื่อนกูไปไหนเนี่ย เพื่อนช่วยเฮาที เออ ลงมา
เดี๋ยวเพื่อนกูเอาไงเพื่อนกูเฉิด บอกเลยเพื่อนกูเฉิด
เพื่อนกูไปไหนเนี่ย เออกว่าจะมานะสัตว์ มาขึ้นมาอยู่ข้างบน อันนี้แปลกๆ
หาตี้ฮะหาตี้ฮะ หาตี้ฮะ เอาหกหาตี้ฮะ
เล่นแปลกๆวะ
หาตี้ฮะ
ไหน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 
ดี
ไซตามะเหรอ
ดีเพื่อน
จะเล่นด้วย หาตี้ฮะ
ไม่ตายปะ
หาที่ฮะ
เดี๋ยวยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
หาที่ครับหาที่ครับ
ตัวพัน
เด็กๆไปน้อง
มันอยู่ไหนวะ มันบอกกันละ อะไรเนี่ยเหมือนจะฉากเลย ไม่สองคลิปนี้กูเจอจากฉากเนี่ย ไม่ใช่ละไอ้ชิ้นนี้ถึงมาก
โดนลุม โดนลุม 11
เฮ้ยอ๋อมันสับเซต หายไปละน่าจะชั้นแรก อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมเปิดแอร์นะ
เพื่อนอย่ายิง
หายไปละ ไอ้ที่นี่ไซตามะชัวร์เลยไม่ใช่
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
กูมิดกูมิด
ดี
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เจออะไรก็ไม่รู้ ใช่เพื่อน
มึงก็ว่าพวกกูเกิน
ไปเว้ย หนุ่มกันใช้
ยิงยิงยิงอย่าไปเซฟ
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอาปืนไปเฉยเลย โยปืนซะเร็วเลยเหี้ย
เช็ดอะไรเนี่ย เป็นกระโปรง
ไอ้หลวพี่เดี๋ยวกูขอแดกมาม่าแป๊บนึง
โอ้ยแดกมาม่าเฉย
หน้าเด็กนั้นกิน
แต่ว่าเสร็จสับไซใส่กู
เสือกมึงมีตังค์ซื้อเหมือนกูปะล่ะไอ้เหี้ย
ว่าข้างหน้าเรามีคน
กูกินพรีเมียมครับมาม่า
เย็ด
แล้วแต่
ต้องไปนั่งกดหรอก
มาม่าแบบไหนนี่พรีเมียมมาม่าไหนอะมาม่าปอก
โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆนะครับมา
มาเกาหลีปะนี่
เฮ้ย
เฮ้ยกูกินสปาเกตตี้แล้วมาม่ามันเชยแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เอ๊สปาเกตตี้กับมาม่าคนละ feel เลยนะ
แต่ไอ้ยี่ปอดไม่เวลาอยู่เลยเวลามันใกล้กันหมดเลย
เฮ้ย
บอล
สองตัวสามตัว
บอล
เล่นก่อนใช่ไหมเล่นก่อนใช่ไหมได้
เล่นก่อนเล่นก่อนเพื่อน
มาดิ
เออจริงจริง
เฮียตกใจ ยิงเฮียไม่มีเซฟ
เกือบตายเพื่อนกูไปไหนวะถ้าคนเดียวไม่ไหวนะครับ 100% เลย ผมเชื่อเลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เราไป
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ยเห็นยิงกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะตายกันเนี่ยชาตินึงใช่ไหม โอ้ย ยิงยิงยิงมันตายแล้วมันตายแน่มันตายแน่ ตายกับผี
โอ้โหโคตรถึก มึงวัดสักทีได้ไหม
อย่ายิงกูแค่นั้นอย่างเดียวก็พออย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ตายห่าซะ ที่นี่หายไปแล้ววะ อ้าวเพื่อนตาย
เป็นไงวะฟอร์ด อย่าบอกนะฟอร์ดกูร่วง ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่มันหนีอย่างเดียวเลย วัดหน่อยได้ไหม
ก็ดูดิมันให้กูทุกเม็ดเลย
โอ้โห
เนียนเข้าใจไหม
โอ้โหเนียนก็มา โอเคเราไม่ได้หัวนะครับไม่เป็นไรเรามีหัวเศษอยู่นะ เดี๋ยวผมเล่นไซเลยดีไหม
ถ้ามันไม่โปก
เราเล่นไซเลยดีไหม
แค่นั้นแหละ
โอ้ยอยาคลิปบินคลิปบิน
แม่มึงอะตายฟรีนะ
โอ้ยใจเย็นหนุ่มๆอยา
สามานด้วยขอ
ไอ้เหี้ยมัน เอากันจังวะไอ้เซิร์ฟเนี่ย
ยืนวัดกับกูไอ้เหี้ย
เซิร์ฟปรับเวลากัน โอเค
เอออย่าเพิ่งหนีเนี่ย
เซิร์ฟก็ค่อนข้างถึงนะ
ฟอร์ดโชว์หน่วยโชว์จริงดิฟอร์ดดีดี
ครับ ข้างบนน่าจะมีคนหนึ่งนะครับ ผมเจอละ อันนี้น่าจะไก่กุ๊กอยู่
โดนโถมนะไอ้ฟอร์ด
มึงแน่จริงมัน
ไอ้ยิงวะ
หรือเฮียมันก็ยืนวัดหาพ่อหมดตรงนั้นเลยฟอร์ด ตายก็ตาย
โอ้ยผมจัด
ดีละมึงรู้ไว้ก็ดีละไอ้เหี้ย
รอมันลุกนะ
ยิงกู
ไม่มีของ
โอ้ยโคตรคม
แพ้เลยว่ะแพ้ก็ร้องอ่ะ
โคตรคม
กูหนึ่งหนึ่งกับมึงตอนไหนกูถาม
นี่มันคมมาก
มาให้กูตรงนี้เลยนะมันจะยืนบังหามึงกับเพื่อน
อ้าวโอ้ยด่ากูไหมเนี่ย
เอาแม่งดิ
เดี๋ยวกระโดดนะ ไม่โดด
ฟอร์ดตีมาเดี๋ยวกูช่วย
มึงจะอะไรเด็กปัญญาอ่อน
อะไรวะทำไมถึกกันจังวะ
96 เลข3หาตีฮะเล่น96
ข้างหลังมึงอะ หายไปละ
ฟอร์ดตีมา
หาตีฮะหาตีฮะ หาตีกูเล่น96หาตีเบอร์3ดวน
มีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ครับฮัลโหล
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
วัดหัวตึงๆวัดหัวตึงๆโอ้ไอ้นี่มันหนีเก่งจัง โอ้ โอ้ โอ้หนีโคตรเก่ง อ่ะตายแล้ว ไม่คนละตัวนะที่ตาย โอ้ ถึกจังวะ โอ้ กูเบื่อแล้วไอ้เนี่ย หนียังเก่ง โอ้โห
ยิงกันเลยยิงกันเลยเมื่อไหร่จะตายเนี่ยกู
ต้องเล็งหัวนะ
อย่ายิงผมครับอย่ายิงผมผมจิ๋วแล้ว
หลังเหรอ
เฮ้ยพี่คนที่เขา
แตก
ที่ระเบิดของอ่ะ
โอ้
เพื่อนเก็บปืนได้ป่ะปืนได้ป่ะ
ได้เพื่อนได้
ปืนละวะ
อยู่ดีก็มีคนหัวทิ่ม
เราอ้อมหลังนะ
เดี๋ยวไอ้ฟอร์ดแม่ฟอร์ด
โอ้โหมันยิงกันไม่ตาย
กูจะยิงคอยดูกูจะยิง
ยิงแบบยิงไงไม่ให้ตาย
พ่อ
ไปขึ้นตึกกลาง
ไปขึ้นตึกกลาง
ผมเป็นกลางนะผมเป็นกลางอย่ายิงผมผมเป็นกลาง
เป็นกลางอะไรมึงกับบังไม่ได้กลางเลย
ผมเป็นกลางตอนนั้น
ไปตึกกลางไปตึกกลาง
กลางวันนี้สองตีบวกกัน
พี่ไม่ใจดีเลย
ผมเป็นกลาง
แตก
พี่
เอาหัวเลย
แล้วผมเปิดให้พี่
สวยสวย97เต็มคลัง นี่เพื่อน ผมเปิด F7 เดี๋ยวนะ
ของเก่า
โอ้ไซตามะ ไปปะวะ ไซแต่งแน่
ไม่ดัก
ไซแต่งแน่ ลองเพื่อน ถอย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 ไหม
มากูแทงได้เลยเพื่อนขึ้นมา กูแทงให้แล้วโอ้ใจทำไมมึงลอยจังวะยิงมันไม่ตาย
ไซแต่งแน่ โอ้ตก
เพื่อนกูเป็น
เฮียไซแต่คนนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
โอ้โหโคตรติดว่ะเหี้ยกูเกือบจะตาย
ผมมีอยู่สามตัวเลย
โอ้ยแล้วเพื่อนกูโดนลุมสามไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนกูลุมมันว่ะ
เราหนีกันนะครับไซตามะนะ เดี๋ยวเราต้องหนีฝั่งนี้
ไปจะหมา
หนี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  โอเคเดี๋ยวเราเล่นไซกันนะครับไป ผมเล่นเป็นไซแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะตายแบบรวดเร็วหรือเปล่านะแต่ผมว่าไซเรา ไม่น่าตายไวหรอก ถ้าไซนะ
นายเราขออีกสักสองกล่องดีนะ
ไป
ข้าว
ผมทำมาโคสับมานะ
ข้าวหรืออะไรวะกล่อง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เดี๋ยวเพื่อน
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวเราชดเพื่อนได้นะครับ
พี่ใจได้ปืนป่ะได้ปืนไซตามะป่ะ
เฮ้ยไม่ติดไปไอ้บอลไอ้บอลเพื่อนกู
เดี๋ยวเราให้ชดเพื่อนเฮ้ย
หัวเกินหนึ่งก็
ตายแน่เนี่ย
รอยิงมันดิยิงทำไมเนี่ย
ควายพ่อ
ยิงกันตาย
กูสัตว์เพื่อนกูอยู่นอกครับทำไมหรอ
ตายไม่ตาย
ไซตามะไอ้สัตว์
มันโดดแน่ โอ้ใส่ไม่แตกไอ้เหี้ย
เอ้ยปล่อย
ไอ้เหี้ยใส่ไม่แตก โอเคเราให้เพื่อนนี่นะครับไป โอ้ใส่ถึกอยู่นะ
หาหนึ่ง
เราเซิร์ฟ
ครับ
โอ้ใส่ไม่ตายแม่งเอ้ยมานะครับไปกันต่อนะเมื่อกี้ผมไป1-1มาแล้วผมพลาดแตกนะแบบไปตุ๊ดใส่เขาไอ้เหี้ยไปกดยิงพลาดแตกเลย งงเลยแต่นี้ผมขอเข้ามาอีกเซตนะแอดมินอะ อ๋อ
เติมกี่บาท
เนี่ยผมไม่อยากจะลงอ่ะมันโง่อ่ะมันโง่จริงๆนะผมอ่ะ ก็แตก ตอนนี้ก็มีราคานะครับหลายเลยอ่ะ ไล่ดิไล่ดิโอ้ยนี่ก็
ขอสักกล่องได้ไหมพี่ ขอสักกล่อง
ต้องค่อยๆเปลี่ยนนะ
พี่ครับขอกล่องหน่อยได้ไหมครับขอราคากล่องได้ไหมครับ
ไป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  โอ้ไม่ตายได้ก๊อตมาเซตหนึ่งนะครับก๊อตของดีเหมือนกันนะ
พี่ชายผมเอานี่แลกกันปะ
เอาอะไรวะ
ผมขอหัวไฟเลยเอ้ยหัวก๊อตได้ไหม
เอาก๊อตอ่ะ
ผมครับ
เอาอันนี้มาเพื่อน
เดี๋ยวมาผมไปเปลี่ยนหัวก่อนแล้วนึง
โอเคครับไปไปไป เฮ้ยเขาแจกอะไรกันวะ
เชื่อคนลงตุ่มเลยเชื่อพี่ชายมาลี
ใครฉีดกูไอ้เหี้ย
เขาแจกแล้ว เอาบ้างได้ไหมเราก็มีปะเดี๋ยวเราดูกันนะแต่ผมพลาดจริงนะ1-1ผมไม่อยากเอาลงจริงมันดูโง่อะแบบโง่แบบ
คุณจะบอกไว้นะ
โคตรตุ๊ดอะ นี่มันคมจัดเลยนั่นอะ คมแบบเวอร์อะ ผมอาจจะอ่อนก็ได้นะ เดี๋ยวส่งละ
พี่ชายฮัลโหลพี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ได้ปืนมาได้ปืนมา
ทีนี้เขาจะเล่นกันต่อไหมนะ
อีกแล้วอีกแล้ว
ที่หายเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้นั่นอยู่ปะวะ ตัวเดิมที่เล่นใส่ ใครยิงเราวะ
มันเลิกจากไหนวะ
ฝั่งนู้นเหรอ
มีทิกกันได้ไฟครับ ลองใช้ดูโดดจากฮอแล้วกดอ่ะ
พี่ ขอกล่อง
โอ้ยเสียงน้องน่ารักจัด
เฮ้ย เฮ้ย กูได้
โอ้ยมาแจกของกันน่ะใครจะบวกด้วยนะอย่างเงี้ย
กูได้เย็บปากแล้วอ๋อ
เมื่อไหร่พวกสตรีมจะมาวะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าใจพี่แตก
ฮะ
ฮะ
กูไปแล้วไอ้เนี่ยเอาหัวไฟไปใครจะเอามา
เอ้ยกูเองพี่กูเองอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ชายพี่ชายพี่ชายไหมผมพี่ชายมาลีมาลีมาลีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สองหัว
พี่ชายอย่าเพิ่งพี่ชายอย่าเพิ่งพี่ชายอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน
แต่งหน้าเลย
มาเอาไอ้ข้างบนนั่นแหละ
แต่งหน้าแจกใกล้ๆโซนได้ปะ
ไอ้นี่มาเว้ย ใกล้ๆเลย
อันนึง
มันไม่วัดเลยเหรอวะ อะไรของมันนะเอ้า อ๋อ
พ่อ
วัดหน่อยดิเอ้า โอ้อะไรของมันเนี่ยเอ้าอ๋อ กูจะได้วัดไหมเนี่ย
ได้หัวใจมันสัตว์
อ๋อมารอเพื่อน ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ตายหรอก 100% เลย
ไม่ได้ถามครับไอ้เหี้ย แอปเปลี่ยนเหี้ยอะไรวะ
ไหวเรายิงทุกเม็ดอะ
ก่อนเพื่อน มันแอปเปลี่ยนน้ำเหี้ยอะไรวะเองรู้ป่าวะ นี่แดกมากๆแล้วดูตรง อ๋อบวมอยู่เยเคบวมอยู่
ไปไหนแล้ววะ หายไปเลย
กูโดนไฟกูลืมไป เกือบแตกไอ้เหี้ย
หายไปเลย โอ้มันจะแอปเสียงทำไมไอเนี่ยแหละที่ยิงผมแตกนะมันแอคใหญ่เลย
แอคมึงอย่าแอคไอ้เหี้ย
ปิดเสียงเลย โอ้ย โอ้เนียนเฉย เซิร์ฟไหนก็ได้นะครับ ถ้าใครปากดีอ่ะ ยกเว้นแนวลากหัว <laughs> ไม่ไหวท้ายแล้วนะผมเอาทรายตบเลยนะจะได้สนุกสนุก สนุกคนเดียวอะไรเงี้ย
อยากได้มาทานอสจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เพื่อนแทงแล้วก็เรายิงฟรีจบตาย
มีซองก้อนหาเลข96บวกมาทานอส
เดี๋ยวให้เพื่อนยิง
ใช่อยากได้96บวกมาทานอส
หาตีหาตีหาตีหา
มีซองก้อนหาเลข96
อ้าวเราไม่ได้สับปืนเหรอวะ แตก
เด็กๆไปน้องนิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กัน
คนละเซตกัน ก็ประมาณนี้แล้วทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับมันจะมีคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันครับบ๊ายบาย